สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะพาทางบ้านมารู้จักกับวิศวกรหนุ่ม วิศวกรไฟฟ้าหนุ่ม รูปงาม จะพาทางบ้าน มาชม ที่อยู่ของพวกเราพวกช่าง วิศวกรหนุ่มผู้นี้ได้นอกจากจะมีรูปร่างหล่อเหลาแล้ว ยังประสบความสำเร็จในด้านจัดงานดิสโก้ ที่ของเรานี่เองนะที่แคมป์ คือคุณจักรแก้วพลเกตนั่นเองครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านห้องส่ง อย่างนี้ป่ะ
ใช่อยู่แล้วพูดไปเลยมันใช่อยู่แล้ว
ก็นี่ก็ถูกผมเขาลากมาทำหน้าที่เป็น พิธีกรครับผมในนามของดร
พิธีกร
อิมรอน
วิทยุเครืองอมใช่ไหมฮะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะที่กงมาให้เกียรติผม สำหรับท่านแรกที่จะพาท่านไปพบก็คือ เฮียประสิทธิ์นะฮะ เฮียประสิทธิ์นี่ก็เป็น ผู้อำนวยการแผนกเครื่องมือครับ
คุณมีอะไรสัมภาษณ์ผมไหม มีหรือเปล่า
นี่ครับ
สัมภาษณ์อะไรจะสัมภาษณ์อะไร
คือ เฮียมาอยู่นี่ได้กี่ปีแล้วครับ
ก็ปีกับ8-9 เดือนถ้านับเดือนนี้ด้วยก็10 เดือน
รู้สึกคิดถึงบ้านไหมครับ
ก็ส่วนมากไม่คิดถึงบ้านนะคิดถึงแต่เมีย
แล้วก่อนที่มานี่ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเปล่าฮะ
มันเป็นน้อยกว่านี้ครับ และคุณล่ะครับ
ผมก็
ผมขอสัมภาษณ์กลับมาได้ไหม
ได้ครับ
ชื่อนกแก้วเหรอเรา
ผมชื่อนกขุนทองฮะ
นี่นกแก้วแล้ว ถ้านกแก้วแล้วก็ มีเพื่อนคู่หูก็อยากพบ
ใช่ครับ
ที่เขากำลังจะกลับเมืองไทย
อ๋อ
และคุณศักดาก็ต้องการพบคุณไม่ใช่
ครับ แล้ว โครงการอนาคตเฮียจะทำอะไรครับ
ก็จะอยู่กับกงนี่แหละ
อยู่กับกองนะครับ
นี่ทางนี้ดิกงนี่มาทางนี้ สัมภาษณ์ที่เมื่อก่อน
ท่านต่อไปที่จะนำมาพบก็คือคุณน้าแมวน้ำนะฮะกับคุณน้าสมเกียรตินะครับทั้งคู่นี้เป็น
ผัวเมียกัน
homosexual ครับผัวเมียกันนะ
ว้าย
โดยคุณน้านี่เขาเป็น gay king ฮะคนนี้เป็น gay queen ฮะ
ผัดกันเป็นครับไม่แน่หรอก
อ๋อพัดกันเป็นนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมืองไทยนี่ก็เป็นอย่างนี้จริงยุ่งนะอย่านะ
คุณน้านี่ก็ เป็น supervisor ครับ คนนี้เป็น supervisor ฉลาดครับ นะ ทั้งคู่ก็ไปกันได้ไปกันได้ดีฮะ
แล้วคนสัมภาษณ์เป็นอะไรครับซุปเปอร์ไว้โง่เปล่าครับ
ผมเป็น supervisor งั่งฮะ
ว้ายหนักเข้าไปอีก ลาแล้วใช่ไหม
คุณน้ามีอะไรที่จะ ฝากของบอกกับทางบ้านบ้างฮะ
มีตาอิฟยังไง
อ๋อมีตาอีฟใช่ไหมท่านผู้ชมก็อาจจะเคยพบคุณน้าแล้วนะฮะในทัวร์ตาอีฟนะฮะ ซึ่งงานนั้นคุณน้าเป็นพระเอกสำหรับงานนี้ก็
ผู้ร้ายครับ
งานนี้เป็นคุณน้าเป็นผู้ร้ายครับงานนี้
เดี๋ยวได้ข่าวว่าตอนเป็นพระเอกใครเป็นคนถอดยางเหรอ ฮะ
ผมพยายามถ่ายผมมากครับผมรู้สึกว่าเขินนะฮะสำหรับสาวๆที่
ใครถอด
เห็นหน้าตาผมแล้วอยากจะได้ที่อยู่หรืออะไรไว้นะฮะก่อนจบรายการผมจะให้ที่อยู่ไปนะครับปิยะตระกูลลาภนะครับ ซึ่งเป็นผู้แสดงนำในเรื่อง คนภูเขาฮะได้ ละอาชีพการแสดงมาจับประแจเลื่อนแทนครับ
ฮะอะไรนะ
อาชีพแกตอนนี้อาชีพใหม่ก็คือ
ไม่ใช่รับจ้างซ่อมรถ
automatic ใช่ไหมฮะ
automatic
อาชีพใหม่คือ automatic ฮะ รับจ้างซ่อมรถ เป็นงานอดิเรก
ส่วนมากจะอ่านหนังสือพิมพ์ใต้ท้องรถ
ฮะ
แต่ไม่ใช่หน้าอ่านนะเอาหลังอ่าน มานี่หน่อยนี่อันนี้ขอเชิญเลยฮะนี่เป็นมือขวาครับอันนี้เป็นมือขวา
เป็นมือขวาครับเป็น ลูกศิษย์ที่คุณปิยะตระกูลลาภ ได้ปั้นมากับมือฮะ ปลุกปั้มมากับมือแต่เวลานี้ท้องไป2 เดือนแล้ว
จะหนักไปทางกำลังภายในจะหนักกำลังภายใน
ไปดูรถหน่อยดิรถ อะไรเสีย
สัมภาษณ์ดีรถอะไรเสีย
รถเป็นไรครับ
อ๋อ
นมหนูใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ มันเป็นอะไรดีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะหายเดี๋ยวก็ระเบิดไตหา
เป็นนมหนูเหรอครับ
ไอ้
หรือเป็นหม้อน้ำฮะ
น้ำมันไม่ขึ้น น้ำมันมันตัน
ช่วยหันหน้าไปหาคุณผู้ฟังทางบ้านหน่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ระเบิดไตหา
ย้ายที่
เฮียนี่หาเรื่อง จะกลับบ้านเร็วเปล่าเดี๋ยวก็กลับด้วยกันแล้วรถมันพังอ่ะเฮีย ไปเอาสายพ่วงมาเลยมาพ่วงรถอายุธนี่ติด
ปึ้มนะ
เลย เพราะว่า
คุณน้าจะมีความสุขมากฮะเวลานี้
งานอดิเรกของผมก็ไม่มีอะไรหรอกคือว่ามุดใต้ท้องรถนอนอ่านหนังสือพิมพ์
งานอดิเรกแก
ผัดโซบะ
อาหารโปรดคือโซบะนะครับ
อาหารโปรดคือโซบะ
โซบะมันคืออะไรผู้ชมไม่รู้อะ
โซบะก็คือก๋วยเตี๋ยวเกาหลี
โซบะ นี่คือทำนองนั้นนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเกาหลี เอาแม่งพังเลย
ให้ฟังเลย
อายุธแต่ของไม่อยู่อายุธ
ต่อไปที่จะ
โอ้
เฮียขันครับ
แก้สบายเลยเหรอ
สวัสดีครับนี่เฮียขันนี่ก็จะเดินทาง
นี่ นี่อย่าถามผมดีกว่านะเพราะผมจะกลับอยู่แล้วแก้วอยู่
นี่เขาก็จะเดินทางกลับในวันปรืนนี้ครับ
ผมนะ อ่ะนะ
น
ของทีวีอ่ะ
ี่ครับ
สวัสดีครับ
ไม่รู้ครับเนี่ยไม่ใช่เอาเลยนะครับคือผมอยากทราบว่าที่บ้านใช้บีทแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตอนแหลที่สุด
ตอนนี้ใช้วัสคิสวัสโนวา
นาวากาศเอก
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่ให้ใช้ไปก่อนนะท่านนะผมน่าสบายแล้ว
นาวาอากาศเอกอาจารย์โอ
เป็นไงมนตรี
เชิญครับ
นอนน่ะแพนไปทางมนตรีมันเลย
เชิญครับนี่ครับคุณมนตรี
เจ้าเก่าอะ
เจนอักษรครับ
เจ้าเก่าครับ
พระเอกหนัง ผู้ ละอาชีพการแสดงมาสู่ซาอุอีกคนนึงครับตัวอย่างการแสดงนั้นหากินไม่พอครับ
เกียรติมาอะไรนะ
ไม่ไหวอาชีพมันฝืดเคืองมันชักดาบอยู่เรื่อย
อ๋อ
ค่าตัว
เช็คส่วนมากเกี่ยวกับสปริงใช่ไหมฮะ
เออต้องหนีมานี่หาแดกกับทราย
อ๋อ
นี่ไม่ไปดูไอ้เขามีรายได้พิเศษนะซ่อมรถดูนั่งอ่ะ
อาจารย์โฮโม
เอาครับนะครับพวกกำลังกลับมาครับ นี่ตากล้องนี่ พวกกลับมาข้างหลังนู่น
เดินทางมาถึงครับ
นู่นนู่น นู่นพวกตั้ง
ซาอุรุ่นแรกครับ
พวกตั้งกล้องให้ถ่ายนู่นเดี๋ยวดิ
ของแท้เหรอ
เฮ้ยมึงพูดอะไรสิอย่าแต่ยิ้มดิ
นี่นะครับ นี่นะครับเป็น mechanic รุ่นแกงเลียงครับ
ไอ้นู่นพวกคอยถ่ายน่ะนู่นเลยนั่นน่ะเขาก็ตั้งขบวนมานู่นน่ะปะโถเอ้ยบอกเพื่อนๆกำลังกลับมาจากทำงาน
เอาแก้วผ้าแก้ว
ตอนนี้สมาชิกเดินทางกลับมาแล้วครับของคาราวาน
เนี่ยวันที่ยุ่งที่สุดก็คือตอนนี้แหละครับ
มันย้อนแสง
ไม่ย้อนหรอกมันไม่มีแสงให้ย้อน
มันไม่มีจริง
แล้วครับพระเอกกำลังก้าวลงมาครับ ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
คือคุณเกษมสายพันธุ์จากคณะละคร213
นี่ครับ มารอนบอนโดครับกำลังอยู่ในรถครับ ออกมาเร็ว
ออกมาแล้วครับโดเรมอน
ไม่ใช่
โดเรมอนมิตรรักรักเพลง
โดเรมอนออกไม่ได้ดูเฮ้ยเอาแล้วครับโดเรมอนโดเรมอน
ไปถามเลย ถามเลยวันนี้หน่อย มาหา
ทราบว่า เลขเด็ดงวดนี้อะไรครับ
64ครับ
64เอียวฮะ
64
อยู่นคร
โอ้
โอ้ยกี่คนแล้วเนี่ย
ต่อไปเป็นการ
เอาเร็ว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 ชุมนุมชุมนุม
นะครับศิษย์เก่าซาอุรุ่นแรก
รุ่นแรก
ขอเชิญท่านนะครับ ท่านแรกคือคุณหนูเปียกครับเจ้ามือหวย
เอาแนะนำชื่อก่อนแนะนำชื่อทีละคน อาจารย์เป็นคนแนะนำชื่อ
ผมเลยครับ
เฮ้ย
ผมอีกแล้ว
แนะนำ
แนะนำดีหน่อยนะ
มึง action นักเตะทำให้มันเหมือนดิ
นี่คือคุณศิลปชัยครับ NS ไม่มีในตัว
สวัสดีครับ
ดังไปก็ได้ยิน
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วออกทีวีด้วยเหรอ
คุณมนตรี
โอ้ยคือ
มันได้ยังไงเบี้ย
ใจเย็นใจเย็นออกทีวีอยู่
อย่าจิ้นดิ
นี่คุณมนตรีหรือไอ้ย่น
เอาแล้วมันโทรไปไหน
เอาชื่อดีนี่ไว้ได้ไง
ฝากความคิดถึง แฟนๆที่ดูทางจอนะครับ
นี่ดูทางจอด้วยเหรอ
ครับต่อไปครับนายกสมาคมม้าแข่งแห่งประเทศไทยครับ
ท่านมีน้องที่อยู่ทางเมืองไทยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราอยู่สบายดีครับ กินอิ่มน้ำสำราญครับ
สังเกตได้ที่ท้องครับ ตอนล่าง
ไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะผมเนี่ยด้วยลำแข้ง
ลำแข้งครับ ที่นี่ครับแข้ง อะไรฮะช่วยลำแข้ง
อันนี้ตัดได้คันนี้ตัดได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ตัดได้เลยติดกันไปแล้ว
ด้วยลำแข้ง
อ้าว
นี่ครับมาหาตัวดังครับตัวดัง
ตัวดังครับคนนี้ครับ โปรดสังเกตเสื้อเข้นะครับเป็นเครื่องหมาย
แชมป์บอลปี883
เป็นผู้ยิงประตูให้กับทีมช่างนะครับ3ประตูซ้อนทำแฮตทริกได้ โปรดกรุณามองหน้ากล้องหน่อยครับ แล้วมีอะไรจะฝากต่อฝากเจ๊แมวไหมฮะบอกเจ๊แมวได้ครับอันนี้ส่งออกอากาศทั่วประเทศ
เอ๊ะเดี๋ยวฮะ จะไปให้เจ๊แมวดูนี่ครับ มีอะไรฝากไปได้นะครับ
ออกอากาศทั่วประเทศนะครับ
สนใจคนไหนติดต่อมาได้เลยนะฮะ
นี่เป็นการเรียงลำดับนะครับผัวน้องป้อมครับ คนแรกครับคนแรกจากแก้วก็เอาไม่เข้าครับ
เลนทราย
คนที่สองรู้สึกจะเป็นผมครับผมและคนที่สาม
เต็มไหมนะ
อนุวัฒน์ครับอนุวัฒน์
ผัวอย่าอาย
เร็วให้ผัวไอ้ป้อมมาชุมนุมหน่อยเร็ว
นี่เสมยักษ์เสมยักษ์
ผัวน้อยครับผัวน้อยคนนี้
นี่หัวคนที่11นี่พี่เสมยักษ์ครับหัว ของคุณนายป้อม
ไอ้ตีไปไหนเอาไม่เข้า
ถ่ายตามรถมาสด้าอะไรนี่หน่อยเนี่ยจาน
อันนี้ หน่วยยานเหนือแรงงานครับ
เพราะผมขายบีท เพราะผมขายบีท
นี่ครับรถคันนี้ครับ
สำหรับของผมบ้างสิครับผมจะทำรถผมบ้างสิครับ รถผม ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับคือรถ ประจำตำแหน่งผมนะครับซึ่งมีคันเดียวในประเทศ Saudi Arabia นี้นะครับ คนที่ได้รถอย่างนี้ใช้ได้นี่ต้องเป็นคนที่มีความสามารถมากๆครับแล้วก็เส้นใหญ่พอสมควร มีอะไรครับอ๋อ
เช็ดรถด้วยเช็ดรถ
ไปเข้ากล้อง
กูเข้ามาทั้งวันแล้วมึงกำลังเข้าเหรอ ไอ้ปากเจ๊ไหนมึงอ่ะ บอกเพื่อนเลย
รีวายได้เนี่ยอันนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวรีวาย
นี่ครับนี่ผัวคนที่ห้าครับ
คนที่สี่จ้าใจผิด แหมมึงเนี่ยคนที่ไหน
ที่นี่มีการสมรสหมู่เป็นประจำนะ
แล้วคนที่16หลายรอบ
หลายรอบ
ไม่มีสาวๆเลย
องค์ชายสี่
องค์ชายสี่
ไล่ลำหนึ่ง
องค์ชายสี่เอียว
กำลังงี้เหรอ
รู้สึกไหม
ไม่พาดูเข้า
ขอเอาแค่นี้แล้วกำลังสวย ตอนนี้กำลังได้เวลาโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันแล้วเนี่ย
พ่วงกับเพี้ยงด้วยไม้เลย
รู้สึกพอได้ข่าวเรารู้ว่าเข้าหน้ากล้องแล้วมันตื่นเต้นกันเกิน
มันตื่นตันตื่นตันกันไปหมด
ประมาประมา
นี่
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวดู
นี่นะวันแต่งงานนะเนี่ยนะอันเนี้ย
ดูได้เลยครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
เอาเราเดินเข้าไปในห้อง
หมดแล้ว
อีกไม่กี่วันนะอีกไม่กี่วันก็เจอเนี่ยพอดีผมต้องไปเจอวันแต่งงานพอดีเลยเนี่ย ผมต้องเป็นดาราหน้ากล้องด้วย
ถ่ายเสร็จแล้ว ก็ ใช้ทดลองดูได้เลย
อันนี้ได้
ครับก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวพักสักก่อนดีไหมครับ